สวัสดีค่ะพบกับเราอีกแล้วกับช่องมะม่วงพากินพาเที่ยวนะคะวันนี้มะม่วงจะพาไปนอนที่เขาใหญ่นะคะแต่วันนี้เราเปลี่ยนสไตล์การนอนเราจะไม่นอนในรถวันนี้เราจะไปนอนเต็นท์นอนแบบสไตล์ หลังกระบะรถ4ประตูเนาะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลย นี่ที่แรกเราว่าเราจะไปที่เขาใหญ่นะคะแต่เราก็ไม่ได้ไปแล้วตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาที่เจ็ดคดโป่งก้อนเสา
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่หินตั้งเจ็ดคด
พูดยากนิดนึงนะคะยังไม่เคยมาแต่ก็ค่อนข้างผ่านไปผ่านมาแต่ก็ยังไม่เคยได้มาเลยเราก็เลยเปลี่ยนจากเขาใหญ่มาเป็นที่เจ็ดคดเนาะ
ขับต่อไปบนหินตั้งเจ็ดคดอีก 5 กิโลเมตร
ใช่เดี๋ยวเราก็จะดูวันนี้เป็นวิวทิวทัศน์
แถวนี้จะมี รีสอร์ทหรือลานกางเต็นท์ที่เปิดใหม่เยอะมากครับ
ใช่
มีให้เลือกเยอะครับของเอกชน
เดี๋ยวเราก็ไปดูเลยอันนี้ก็ที่เจ็ดคดก็จะเป็น หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าใช่ไหมคะหน่วยย่อย
หน่วยย่อย
เนาะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลย นี่ก็คือทางขึ้นนะคะ ก็จะออกชันนิดๆแต่ไม่เยอะ ดูแบบยาวๆโอ้ย ถนนก็ดีนะคะไม่เป็นลาดยางตลอดสายเลย แต่ติดตรงที่ว่าป่าลุกข้างทางไปหน่อย ถนนดี วิ่งสบาย
วันนี้สมาชิกน่าจะเยอะครับ สายมอเตอร์ไซค์ก็มากันเยอะครับ
นี่ข้างหน้านี่ก็อีก3 คันนะคะ
ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าเราจะมีที่จอดหรือเปล่า
ถ้าไม่มีที่จอดเราก็คงต้อง
อีก 600 เมตรเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบทสบ 1003
ลงเอาเต็นท์ไปกางข้างล่างกับคนอื่นเขาแล้วล่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มาแบบรถนอนแบบเต็มสูบเรามาแบบ นอนในเต็นท์หลังกระบะ เฉยๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบทสบ1003แล้วเลี้ยวขวา
ถึงแล้ว ทางเข้า อะไรนะเจ็ดคดนะคะเดี๋ยวมาดูซิว่า โอ้ดูท่านักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะเนาะเดี๋ยวติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ สรุปที่เจ็ดคดเต็มเราไม่ได้จองมานะคะเราก็ต้องกลับไป เขาใหญ่เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราต้องรีบ
เขาใหญ่ไม่แน่อีกครับว่าเต็มหรือเปล่า
กลับไปเขาใหญ่ก่อนถ้าเขาใหญ่เต็มเราก็จะไปอุทยานแห่งชาติสุขุมวิท5กันนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าจะเต็มไหมที่เขาใหญ่
ครับเดี๋ยวเรากำลังจะไปกันที่เขาใหญ่นะครับ ตอนนี้ลานกลางเต็นท์ด้านล่างของเจ็ดคตนะครับเต็มไปหมดครับทั้ง ไร่ทาราพอเพียง สวน อะไรเมื่อกี้อะไรนะ
เราไง
อะไรนะ
เราไง
สวนเราไง อ๋อแล้วก็อีกหลายสถานที่นะครับที่ใกล้เคียงเจ็ดคตตอนนี้ <laughs> ทั้งลาน ของเจ็ดคตเองแล้วก็ของ เอกชนด้านในครับนี่ครับ เต็มไปหมดครับตอนนี้
เราก็ต้องกลับไปเขา
เราก็ต้องกลับไปเขาใหญ่ถ้าเขาใหญ่เต็มเราก็ต้องไปที่
สุขุมวิท
<laughs> ที่สุขุมวิท เนี่ยครับ
เราก็ต้องกลับไปที่อุทยาน
นี่ครับลานนี้ก็เต็มครับ รู้สึกว่ามีรถบ้านมาจอดด้วยโอ้โหรถบ้านเป็นรถบ้านเนี่ยสไตล์รถบ้านตรงนี้ อ๋อเนี่ยสวนไผ่เหรอ
ไผ่พันลำ
เดี๋ยวเห็นว่างอยู่ไอ้ลองเข้าตรงนี้ไปดู
สรุปแล้วก็ถึงแล้วนะคะทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ โดยที่เรากลับมาจาก
สองคนครับ เต็มยังพี่ข้างบน
กลับมาจากไหนนะ
อ๋อคนอ๋อที่ไปตรงนู้นครับ
เรากลับมาจาก
แจ๋วเลยอ่ะ
เจ็ดคตนะคะ นึกไม่ออก
โอ้วันนี้เปิดที่ใหม่เลยตรงไอ้ตรงอ่างน้ำใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเราไปเลยตอนนี้ ลำตะคองก็เต็มผากล้วยไม้ก็เต็มเราต้องไป
ขอบคุณครับ เต็มสองลานครับ
นอนแถวแถว
อ่างเก็บน้ำครับ
อ่างเก็บน้ำนะคะ
ที่เปิดใหม่แจ่มเลย
เปิดใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เนี่ยเรากลางได้อะไรอย่างงี้
ดูพระจันทร์ขึ้นแล้วนะคะ เราขณะนี้ก็จะ6 โมงละ 18 นาฬิกาเรายังไม่ได้ที่กางเต็นท์เลยนะคะวันนี้
ยังไม่ถึงเลยครับ
เรายังไม่ถึงเลย
เราต้องไปอีกลานนะครับเพราะสองลานนี้เต็มหมดแล้วลำตะคองกับ
ผากล้วยไม้
ผากล้วยไม้
เราต้อง
เราต้องไปลานที่เปิดใหม่ อ่างเก็บน้ำอะไรนะตรงนั้น
สายสอนหรืออะไรอะไรสายสืบหรืออะไรจำไม่ได้ เราต้องไปอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีกที่หนึ่งเต็มไหม เพราะวันนี้เราก็ขึ้นมา เย็นมากขึ้นมาจากข้างหน้าก็ 5:30แล้วเนาะ
โอ้คนก็ลงเยอะนะ
แต่คนลงเยอะก็ไม่แน่ใจว่าที่เขาลงนี่
มันเต็มหรือมันยังไง
ลานเต็มหรือยังไงเราก็ต้องไปดูก่อนนะคะว่า จะเต็มไหมถ้าลานเต็มเราก็คง
ต้องเฮ้ยกลับบ้านนะครับผม
ต้องไปที่ ไหนที่อุทยานสุขุมวิท
อุทยานสุขุมวิท
เพราะว่าทีแรกเราก็ตั้งใจที่จะมาเขาใหญ่ มาตั้งแต่ทีแรกก็ถึงประมาณบ่ายโมงกว่าๆแต่ทีนี้มาได้ครึ่งทางเราก็ว่าเฮ้ยไปที่เจ็ดคตไหมอะไรไหมยังไม่เคยไปเนาะอยากไปรีวิวให้เพื่อนๆดู
เพราะว่าเราไปจากไกลๆเลยใกล้ๆเราไม่เคยไป
แต่ใกล้ๆเราก็ยังไม่ค่อยได้มา ทีนี้เราก็เลยไปเจ็ดคตพอไปถึงเราไม่ได้จองไม่ได้อะไรแล้วก็เต็มเขารับแค่500กว่าคน เราก็ต้องกลับมา พอกลับมามันก็ มืดเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าพอใกล้ถึงแล้วเราจะมีที่กางไหมนะคะ
เจ้าที่แจ้งว่า เต็มหมดแล้วครับ2ลาน
นี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะคะตอนนี้ผู้คนก็ยังเพียบอยู่เลย ลานนี้หรือเปล่าที่เขาเปิดให้นอนใช่ไหม
ลานนู้นลานนู้นลานนู้น
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ
ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมา
ใช่
นั่งชมบรรยากาศ
ยังมีนักท่องเที่ยวมาอยู่
ในยามเย็น
ยามเย็นก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาอยู่นะคะ
ก็ตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้ว
ตอนนี้6 โมงแล้วอากาศเย็นมาก21องศานะคะ เราไปที่อื่นไม่เคยหนาว
อยู่แถวบ้านแล้วนาไม่ชอบไปที่อื่น
ใช่ เดี๋ยวเราเลยไปตรงนี้อีกหน่อยก็จะเป็น ลานกลางเต็นท์นะคะ อยู่ขวามือโอ้สวยมากเลยเนี่ย
จิ๊บ
สี
เอ้ยไอ้นั่นนี่หว่าอะไรวะ
ไหนอะลานกลางเต็นท์นี่นะ
นี่เหรอข้างหน้าเหรอ แล้วตรงนี้วะเดี๋ยว
ไปดูลานกลางเต็นท์กันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงลานนี้แล้วค่ะแต่ รถ เต็มหมดเลยคนก็เยอะ มากล้นลานเลยค่ะตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราลองดูว่า เราจะไปจอดตรงไหนได้ แต่นี้เราไม่กางเต็นท์ กับลานนะคะเราจะนอนกางเต็นท์นอนหลังกระบะเนาะเดี๋ยวเราก็นี่รถเรา นี่รถเราเดี๋ยวเราก็จะเดินไปสอบถามเจ้าหน้าที่ว่าตรงลานจอดรถตรงเนี้ยสามารถจอดนอนได้ไหมอะไรได้ไหมเดี๋ยวขอไปถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ
อ่ะเราก็ถึงแล้วครับ มามืดเลยครับ เต็มทั้งสองลานครับแล้วก็มาลานตรงอ่างเก็บน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เต็มปิบแล้วครับ ก็เดี๋ยวเรามาห้องน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถานที่ก่อน แต่จริงๆแล้วมันก็นอนได้นะเขาก็นอนท้ายรถกันครับ จริงๆมันก็นอนได้มันก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่า
เราไม่ซีเรียสแต่เจ้าหน้าที่เขาก็ซีเรียส
ก็นี่ไงเดี๋ยวเราลงมาตอนนี้
มันเขามา
ไปเด็กไปห้องน้ำครับ
อันนี้เรามาถึงแล้วแต่เราไม่มีที่กางเต็นท์นะคะ แล้วก็ไม่มีที่จอดรถก็ เราคิดว่าเราจะกลับนะคะก็เดี๋ยวถ้าไงขอวนดูอีกสักหนึ่งรอบ ถ้ากลับก็เดี๋ยวว่าหลังเรา มากาง กันใหม่เนาะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันขอไปวนดูอีกหนึ่งรอบนะคะ
สรุปครับวันนี้เต็มปริบครับ ทั้ง2ลาน3ลานครับ
คือนอนได้สำหรับเต็นท์
ห้องน้ำน่าจะไม่เพียงพอครับ เพราะว่าเปิดให้ใช้แค่แถบเดียว
ถ่ายรูปเปิดแล้วนะยังไม่
แถบนู้นยังไม่เปิดให้เลย ก็เนี่ยครับเต็มทั้ง2ลานเต็มตอนนี้ ลานลำตะคองกับ ผากล้วยไม้เต็มหมดครับ เนี่ยครับเต็มหมดเลยนะครับมาเปิดจุดนี้ให้อีกก็เต็มนะครับ เนี่ยครับผม ตอนนี้ก็อุณหภูมิที่ 21 องศานะครับที่เขาใหญ่ณเวลานี้ 16:20 น.ประมาณนี้ครับ ก็เรามาถึงกัน จนมืดแล้วหาที่จอดนอนไม่ได้เพราะว่าเจ้าที่ ไม่ให้จอดห่างจากกลุ่ม
ไม่ให้นอนจากห่างจากกลุ่ม
ที่ แล้วก็ไม่ให้ห่างจากเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย นะครับ
แต่ถ้าเราเอาปู่มาเราก็สามารถเข้าไปจอดในลานล็อกรถจอดนอนได้แต่ทีนี้เราไม่ได้เอาปู่มาเนาะเพราะเอาปู่ไปโมดิฟาย
ได้ ตอนนี้อาปูไปโมดิฟายใหม่ครับตรงนี้
ไปแต่งเติม
ตรงนี้จะมีลานจอดนะครับมีลานจอดของรถนอนนะครับให้จอดได้ นะครับ ลานกลางเต็นท์อ่างเก็บน้ำ สอนอะไรสักอย่างครับ ยังไงขออภัยด้วยที่จำไม่ได้นะครับนี่ครับเต็มหมดเลย
ใช่แต่เราก็อากาศดีอากาศเย็นก็เดี๋ยววันหลังเราจะมาใหม่ ซึ่งถ้าถามว่าถ้าเราเอาเต็นท์ลงมา ก็นอนได้แต่ เราไม่เคยนอนมาหลายปีแล้วแบบนี้เราก็เลยไม่กล้า
เพราะว่าเราไม่เคยนอนกับ กางเต็นท์กับพื้นนานมาแล้ว
เป็น10 ปีแล้วอะค่ะ
ใช่เพราะว่าเราเคยนอนกับในรถซะแล้วแล้วก็จะมานอนข้างล่างเราก็ไม่ชิน
มันไม่ชินเพราะมันโล่งไม่ใช่เรื่องอะไรนะคะมันโล่งแล้วเราว่ามันโล่งเกินไป
แล้ววันนี้เราก็เดินทางกันหลายจุดด้วย
ใช่ เรามัวไปอยากไปเจ็ดคดสุดท้ายไปเจ็ดคดก็ไม่ว่างกลับมาเขาใหญ่เขาใหญ่ก็เต็มเราก็เลยแค่ว่าเอามาให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะ
ใช่ เพราะเจ็ดคดเราเลยไปเลยมาเราใกล้ๆเราไม่เคยได้ไป
เขาใหญ่ร้านนี้เราก็ยังไม่เคยได้มานะคะ ก็เดี๋ยว
ปีแล้วเปิดเราก็ไม่ได้มา
ส่วนมากเราจะไปแต่ลานลำตะคอง
ใช่ แล้วก็ผ่ากล้วยไม้เคยไปกลาง แค่รอบเดียว
ใช่แต่ส่วนมากเราจะไปแต่ลำตะคองอย่างเดียว
ครับนี่ครับบรรยากาศโดยรวมของ ลานเปิดใหม่อีกลานครับวันนี้ที่ตรงอ่างเก็บน้ำนะครับ ก็ เต็มครับ สรุป แต่ร้านที่3ก็ยังจอดนอนได้ครับผม ยังลานยังกลางมีพื้นที่ให้กลางได้อีกครับ
ใช่ค่ะ ถ้ามากลางแบบว่าเป็นเต็นท์ไม่ได้นอนในรถก็เอามาได้พื้นที่ว่างมีเยอะ แต่สำหรับเราคือเราชอบ ในรถก็เลย นอนไม่ได้ เดี๋ยวเราก็พาเพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆอีกสักพักนึงเดี๋ยวเราก็จะกลับเนาะ
กลับมาแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยว
ค่อยว่ากัน
ค่อยมาใหม่แต่ดูแล้ว เราไม่เหมาะกับการเดินทางเสาร์อาทิตย์ <laughs> เพราะเสาร์อาทิตย์
ไม่ใช่ค่ะ ทุกที่เราจะเดินทางวันศุกร์ แล้วทีนี้ คุณอ้วนจำวันผิดคิดว่าวันนี้เป็นวันศุกร์
ใช่ใช่คิดว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ สรุปแล้ววันนี้เป็นวันเสาร์ครับ
เรา
คิดว่าวันนี้เป็นวันศุกร์
ก็เลยผิดพลาดทางวันไอ้เราก็คิดว่าเขาจะไม่ออกไหนเราก็ไม่ได้จองที่พักไม่ได้จองอะไรไว้เลย ก็คิดว่าคงไม่ได้ออกหรอก
เพราะว่าเอาปู่ไปทำด้วย ไปโมดิฟายใหม่
ใช่โอ้ตอนนี้กำลังหอมกลิ่นเหมือนเผาปลาเลยค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูโดยรอบๆก่อนครับ แล้วก็
รอบๆเนาะ
แล้วเดี๋ยวยังไงก็ เนาะ
ถ้ายังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะ
ครับชมคลิปใหม่ๆกดที่กระดิ่งด้วยนะครับผม
ใช่
ยังไงเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
กับช่องมะม่วงพากินพาเที่ยวนะคะ
ไปครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆค่ะ